เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน ดิฉันนางสาว supatsort suklumert ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนชุมชนศรีฐานดำรงวิทย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง บริบททั่วไปของโรงเรียนชุมชนศรีฐานดำรงวิทย์ โรงเรียนศรีฐานดำรงวิทย์เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลดงลิง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งมีเขตพื้นที่บริการทั้งสิ้น สี่ หมู่บ้าน ผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร และรับจ้างทั่วไป ฐานะทางการทางครอบครัวค่อนข้างยากจน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดิฉันรับผิดชอบในการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาการงานอาชีพ วิชาศิลปะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม รายวิชาหน้าที่พลเมือง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก โดยดิฉันได้ขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยมีการแก้ไขปัญหา การจัดการเรียนรู้และการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ในคลิปวิดีโอนี้ดิฉันจะนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องโซ่อาหารค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องโซ่อาหาร ดิฉันได้วิเคราะห์สภาพปัญหาพบว่า เนื่องด้วยรายวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นวิชาที่มีเนื้อหาค่อนข้างกว้าง จนนักเรียนมองว่าเป็นเรื่องยากสำหรับนักเรียน อีกทั้งยังต้องใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์หลายทักษะในการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ของสาระวิชาวิทยาศาสตร์ เน้นไปที่ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เช่น การสังเกต การจำแนกประเภท การจัดทำข้อมูลและการสื่อความหมาย การตีความหมายของข้อมูลและการลงข้อสรุป ทำให้การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของการบรรยาย หรือการท่องจำจึงไม่สามารถที่จะทำให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาตรงตามตัวชี้วัดในหลักสูตร การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องโซ่อาหาร ปัญหาที่ค้นพบคือ ผู้เรียนไม่สามารถระบุบทบาทหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหาร รวมถึง ยังไม่สามารถเขียนโซ่อาหารได้ถูกต้อง ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ จนสามารถระบุบทบาทหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหาร รวมถึงสามารถเขียนโซ่อาหารได้อย่างถูกต้อง ดิฉันจึงใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง โดยมีรูปแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี มีการใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เข้ามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ผ่านกิจกรรมกลุ่มที่ให้นักเรียนได้ร่วมกันปฏิบัติ ซึ่งครูได้มอบมอบได้มอบหมายให้นักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมกลุ่ม การแยกประเภทของสิ่งมีชีวิตโดยใช้บอร์ดโซ่อาหาร และการเขียนแผนผังสรุปความรู้เรื่องโซ่อาหาร แล้วนำไปเสนอหน้าชั้นเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในกลุ่ม โดยใช้ทักษะการกระบวนการทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้แสดงออกหน้าชั้นเรียนอย่างสร้างสรรค์ ได้ลงมือและระดมความคิด มีการตัดสินใจแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยมีการเชื่อมโยงกับประสบการณ์เดิม หรือสิ่งต่างๆที่นักเรียนได้พบเจอนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในกลุ่ม สามารถใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างคล่องแคล่ว อีกทั้งนักเรียนยังสามารถนำความรู้เดิมมาเชื่อมโยงกับความรู้ที่ได้รับ จนเกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ นำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหา ในการทำใบงาน การทำกิจกรรมกลุ่ม และสามารถนำเสนอผลงานได้อย่างถูกต้อง ครูได้จัดทำสื่อใบความรู้ เรื่องโซ่อาหาร เพื่อใช้ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่ออธิบายให้นักเรียนได้เห็นภาพของกลุ่มสิ่งมีชีวิต ถึงบทบาทหน้าที่ของสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหาร มีการจัดทำข้อสอบทั้งก่อนเรียนและหลังเรียน เพื่อประเมินความรู้และได้เห็นพัฒนาการหลังเรียนของผู้เรียนที่มีผลคะแนนเพิ่มขึ้น ช่วยกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจและไม่รู้สึกเบื่อเมื่อต้องทำแบบทดสอบ ครูใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น มีภาพตัวอย่างของสิ่งมีชีวิต มีใบความรู้ใบงานที่น่าสนใจ มีช่องทางในการทำกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถในการเลือกใช้เทคโนโลยี เพื่อเป็นการกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสนใจและมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นและมีความสนุกสนานในการทำการเรียนการสอน นักเรียนมีความเข้าใจและสามารถจดจำจนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้มาปรับใช้และแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนในกิจกรรมการเรียนการสอนที่ครูมอบหมายได้ นักเรียนได้รับการพัฒนาทางด้านความฉลาดทางอารมณ์ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่เสียสละเวลาอันมีค่ารับชมคลิปนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการประเมิน คลิปการเรียนการสอนของดิฉันในคลิปถัดไป ขอขอบพระคุณค่ะ